สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยาง ทุกท่านนะครับ พบกันในช่วงหน้าแล้งนะครับ ในช่วงบ่าย 3:30 น.ในขณะนี้นะครับ บ่าว.โรจเข้ามาในสวนเพื่อที่จะรอ เข้ากรีด ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนี้ก็จะกรีดเย็นหน่อยนะครับ ประมาณสัก 5 โมงเย็นยังหนาวอยู่นะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ ยังหนาวอยู่ใบยางก็ร่วงเยอะมากแล้วนะครับบางแปลงเนี่ยไม่มีใบแล้วนะครับ บางแปลงที่อยู่ก่อนมาถึงไร่บ่าว.โรจเนี่ย จะร่วงหมดละ ก็ ในพื้นที่ของบ่าว.โรจ ก็ส่วนใหญ่ ก็จะปิดหน้ายางกันไปหมดแล้วล่ะครับก็มีไม่กี่แปลง รวมกระทั่งถึงของบ่าว.โรจด้วยนะครับก็ประมาณในหมู่บ้านนี้ก็จะประมาณ 5-6 แปลงนะครับที่ไม่ปิดเลยนะครับ ทีนี้วันนี้มี สิ่งละอันพละน้อยนะครับมาแบ่งปันให้กับ พี่น้องชาวสวนยาง นะครับในเรื่องของการกรีดผ่าแล้งเนี่ย มีวิธีการ ดูแลแล้วก็ปฏิบัติอย่างไรนะครับกับ สวนยางนะครับ ส่วนใหญ่แล้วของบ่าว.โรจนะครับ ก็จะกรีดแบบ วิธีการกรีดแบบ1พัก2นะครับ ก็คือจะลดเวลาการกรีด จาก1เดือนเดือนหนึ่งเนี่ย4ครั้งก็จะเหลือเดือนละ2ครั้งหรือ3ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็จะได้น้อยลงมาอีกแต่ว่าก็เป็นการไม่หักโหม ยางจนเกินไปแต่บางแปลงเขาก็กรีดปกตินะครับบางแปลงเขาก็กรีดปกติ ตอนนี้เขาก็ 4-5 แปลงที่พูดถึงนี่ก็จะขึ้นน้ำรดน้ำตามร่องยางแล้ว ของบ่าว.โรจยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวรอพนักงานขนท่อมาวางก่อนเพราะบ่าว.โรจวางระบบท่อคนเดียวไม่ไหวนะครับต้องให้น้องๆเขามาช่วยนะครับ ก็จะขึ้นจากห้วยนี่แหละฮะ ขึ้นปล่อยวันหนึ่งเต็มๆเลยนะให้มันเจิงให้มันท่วมไปเลยนะครับ ก็ จะได้อย่างน้อยก็จะให้ได้ความชุ่มชื้นในดินนะครับได้เยอะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการ ให้ต้นยางนั้นได้ซึมซับน้ำเพื่อที่จะไปเลี้ยงใบ ก่อน อีกสักพักหนึ่งนี่ก็จะร่วงหมดแล้วก็จะแตกยอดอ่อนนะครับ แต่ว่าในช่วงเริ่มแตกใบอ่อนนี่บ่าวโรจน์ก็จะ กรีดห่างออกไปอีกนะครับก็คือ จาก1พัก2ก็จะเป็น1พัก3อะไรประมาณนี้นะครับก็จะกรีดเลี้ยงๆไปเรื่อยๆนะครับ พอไปถึงเมษาพฤษภา ก็จะกรีดปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ว่าผลผลิตหรือการกรีดในช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะกรีดยังไงแล้วก็การไหลของน้ำยางจะเป็นยังไงเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวบ่าวโรจน์ขออนุญาตรอประมาณสัก5 โมงเย็นก่อนนะครับ มีที่3ต่อนะครับ และที่สำคัญนะครับในช่วงใบร่วงจะหมดเนี่ย ก็ต้อง เซฟเรื่องวัน กรีด ส่วนหนึ่งนะครับ ก็อย่างบ่าวโรจน์เนี่ย1พัก2นะครับถ้าแตกยอดอ่อนก็1พัก3พัก4ก็ว่าไปกรีดเลี้ยงไปแต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่อง คุณภาพ แต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่อง ผลผลิตมากนักนะครับในช่วง ก่อนที่จะเปิดกรีดรอบต่อไปนะครับ และที่อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นที่ บ่าวโรจน์เห็นว่าเขายังต้องการ สะสมอาหารสะสมน้ำอยู่ก็จะหยุดกรีดไปเลยนะครับอย่าง หลายต้นที่บ่าวโรจน์ไม่ได้กรีดนะครับ ประมาณสัก 10% นะครับในสวนที่หยุดกรีดนะครับ ก็จะมีต้นที่สมบูรณ์ ก็กรีดปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูว่าผลผลิตที่ได้ในช่วงหน้านี้นะครับจะลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ปกติต้นนี้นี่ อันนี้มีดที่3นะครับ6มีดนี้ก็จะได้ อันนี้ถ้วย2กิโลนะครับ อันนี้ถ้วยโลนึง ก็จะได้2ถ้วยนี้ เป็นลูกบอลนะครับ ต้นหนึ่งก็จะได้ประมาณมีดหนึ่งก็ อันนี้ ขึ้นมีด3นะครับอันนี้มีด3อันนี้2มีดเต็ม ครับ ก็จะลดลงไปอยู่ประมาณ 10% เหมือนกันนะครับ สำหรับ ผลผลิตที่ได้ในช่วง หน้า ผัดใบ แล้วก็ เกือบจะหมดแล้วล่ะครับ เหลืออยู่ข้างล่างนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับใบยางนะครับบ่าวโรจจะกรีดไปจนนู่นแหละฮะประมาณ เดือนมีนานะครับ ก็จะขึ้นน้ำอีกรอบหนึ่ง ก็ปกติเมษาเขาก็เปิดกรีดกันแล้วนะครับแต่บ่าวโรจก็จะกรีดปกติเพราะว่าหน้าฝนบ่าวโรจก็จะไม่ได้กรีดนะครับบ่าวโรจจะไปพักหน้าฝน นะครับสำหรับสวนของบ่าวโรจนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ เริ่มเย็นคล้อยแล้วนะครับยังไม่ถึง5 โมง 4 โมง 30 นาทีนะครับ ก็ จะกรีดรอไปก่อนนะครับ อากาศก็ ไม่ร้อนมากนะครับวันนี้ แดดก็ อ่อนๆนะครับ ในช่วงเย็น เป็นมีดที่3ที่จะถึงนี้นะฮะ กำลังจะกรีดนี่คือมีดที่3นะครับ เย็นคล้อยแล้วนะครับ บ่าวโรจจะกรีด แบบ1พัก2นะครับ ก็ ไม่หักโหมมากจนเกินไป แต่บางแปลงก็เขากรีดปกติอย่างแปลงนี้เขาขึ้นน้ำเพิ่งเสร็จไปนะครับแปลงข้างๆบ่าวโรจน์ ก็กรีดปกติ แต่สำหรับบ่าวโรจน์นั้นก็กรีดแบบ1พัก2นี่แหละฮะ สบายใจสบายต้นยางด้วยนะครับ ผลผลิตที่ได้ก็ประมาณนี้นะฮะคือเดือนหนึ่ง เคยได้4ครั้งก็จะได้อยู่3ครั้ง ครับตอนนี้